อยากจะให้ช่วยตามหาแม่ครับ ที่ไม่ได้เจอกันประมาณ30กว่าปีครับ คุณแม่ชื่อเฉลิมศรีครับ แซ่หุ่นครับ พ่อกับแม่สาเหตุที่เลิกกันอ่ะเพราะว่า แม่ ทะเลาะกับพ่อแล้วก็ หนีกลับไปอยู่บ้าน ทางพ่อของแม่ ก็คือ กักตัวไว้เลย ตาผมก็เลยกักตัวไว้เลยว่าไม่ให้มาเจอกับพ่ออีกเลย พ่อไปตามที่วัดทุ่งครับ ตรงอ่อนนุชนะครับไปตาม แกก็โดนกีดกันโดนไล่ ตะเพิดไม่ให้เจอกันเลยครับแล้วแม่คือทางตา ก็กีดกันก็จับหนีไปเลยก็ไปแต่งงานกับคนใหม่ ซึ่ง พ่อบอกว่า ค่อนข้างจะมีฐานะ พ่อก็เลย ผมก็ไม่รู้แล้วผู้ใหญ่เขาคงแบบแค้นอ่ะพี่ก็เลยไม่ได้พูดถึงแม่อีกต่อไปเลย ขอให้รู้ว่าแก ยังอยู่ยังโอเคอยู่อะไรเงี้ย พ่อเคยเล่าว่า เขาเคยตามแม่ไป ล่าสุดก็คือน่าจะอยู่ที่ หนองบัวลำพูครับ อำเภออะไรนะศรีบุญเรืองหรืออะไรเนี่ยครับ มีแม่แต่ก็ไม่ได้เจอไม่ได้เห็นหน้า เราก็อยากเจอครับพี่ตั้งแต่เด็ก วัยเด็กก็ชอบทำกิจกรรมครับแต่ ถ้าเป็นวันพ่อวันแม่อย่างเงี้ย เราจะรู้สึกไม่ดีเพราะว่า อย่างเพื่อนคนอื่นเขา มีพ่อมีแม่มาเงี้ยส่วนผมก็ไม่มีก็ได้แต่นั่งมอง วันพ่อวันแม่ผมจะเศร้าเพราะว่าผม ไม่เคยได้แบบ เอ้าทำไมไม่เอาแม่มาล่ะทำไมไม่เอาพ่อมาล่ะ อะไรเงี้ย คือ <laughs> มันย้ำเราอยู่ตลอดว่าเราไม่เคยเจอแกเลย ตอนเด็กๆที่ผมจำความได้นะครับ ตา สืบไปสืบมาว่าผมอยู่ไหน ก็ เอารถตู้มาคันหนึ่ง เพื่อจะมาเอาผมกับพี่ไป แต่ปู่ เอาไปหลบไปซ่อนไม่ให้ผมไปกับ ตาครับ ผมเคยจะไปเขตแต่ตอนนี้ว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนมันไม่มีอะไรเลยคือเพื่อนแนะนำมาอีกทีเหมือนกันครับ ว่าเขาเคยตามหาพ่อแล้วเขาเจอแต่ว่าเขามีเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ผมก็เลยท้อเลยผมเคยจะไปแล้วแต่ว่ามันไม่มีอ่ะมันไม่มีอะไรที่แบบบ่งบอกว่าเราจะหาอะไรยังไง ก็คือเคยขอกับพระเจ้านะว่า ก่อนเราจะตายเราขอเจอแม่สักครั้งนึงได้ไหมอะไรเงี้ย ความอุ่นจากแม่มันเป็นยังไงอ้อมกอดแม่เป็นยังไง เอ้า แม่
สบายดีอะลูก
แม่จริงนะเนี่ย
จริง ขอมาเจอแม่แล้วนะ
เจอครับ
หนูสบายดีนะลูก
สบายดีครับแม่
แม่ไม่มีโอกาสเจอหนูนะลูก เพราะ
ครับ
แม่ไม่รู้ว่าหนูอยู่ไหน มาหาแม่มาล่ะ
มาครับมาอยากหา
แม่ไปหาหนูไม่ได้เพราะแม่ก็มีครอบครัวใหม่แล้วก็เลี้ยงหลานเหมือนกัน ตอนนี้ลำบากเพราะว่าแม่ไม่ได้มีงานทำ
ก็อยากไปหาเนี่ย
หนูมาได้มาเที่ยวได้นะเดี๋ยว แฟนแม่ไม่มีอะไรไม่มีปัญหา